พี่จ่าท็อปมาแล้วครับพี่บ๊อบ
สวัสดีครับ
แกะก๋วยเตี๋ยวอยู่ปะ
มีตังค์ไหม
เพิ่งส่งเงินแก๊งไปพี่ไม่มีตังค์เลย
ผมมีของแล้วนะครับ
ยืมสัก
จน
15M ก่อนดิ
โอ้โหไปยิงไปบีเลย หนักเลยทีนี้
พี่กาย
หรอพี่บ๊อบ จ่ามาแล้วครับ จ่ามาแล้วครับ
ยังไม่หมดนะยังเหลือตัวละครลับอีกคนนึง
เต็มปาก
ก่อนเพื่อน
โอ้โห
ติดคอหมดแล้วไอ้เหี้ย
จ่าสวัสดีครับจ่า
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณบ๊อบสวัสดีครับ
เห็นน้องบอกจะมาขึ้นแก๊งเหรอครับ
น่าจะมาครับแต่ว่าให้น้องมันฟาร์มกันอยู่ครับ
โอ้โห
คุณบ๊อบมีแบบ อะไรแบบน้ำจงน้ำจิ้มให้สักนิดสักหน่อยไหมครับ เป็นขวัญและกำลังใจ
เดี๋ยวถึงเวลานั้นมาคุยกับผมใหม่นะครับ ผมมีให้แน่นอน
เฮ้ย มีว่ะเฮ้ย
พี่ว่า
เฮ้ยมีว่ะ
เขามาชวนผมไปอยู่ด้วยเมื่อวาน
อันนี้จ่าใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่นะ
นั่งรถตู้มากับบอกสายใหม่ให้มากับ
ไม่ผมขับรถมาเล่นครับแล้วทีนี้น้องเขาถามว่า พี่จะมาขึ้นแก๊งเหรอก็เลยบอกว่าใช่แล้วน้องเขาบอกว่าขอไปอยู่ด้วยได้ไหมผมก็เลยบอกว่าลองถามคุณบ๊อบดูก่อนถ้าจะมาอยู่กับผมอ่ะ
เฮียไปขออยู่เลยเฮีย
อะไรนะครับ
เฮียไปขออยู่เลยเหรอ
คือเฮียไปขออยู่เหรอ
ระหว่างผมเนี่ย
เดี๋ยว
พี่บ๊อบจะเชื่อใครครับ
เดี๋ยว
เชื่อเฮียเชื่อเฮียเชื่อเฮีย
อ้าว
ไม่แต่ท็อปกลับมาแก้ไขปมอะไรบางอย่างหรือเปล่า
ปมอะไรครับ
ก่อนที่จ่าจะออกไปอ่ะ จ่าโดนใครกดไว้อ่ะ
อ๋อ ผมว่าจะใช้ชื่ออื่นไปก่อนด้วยซ้ำครับตอนแรกเพราะว่านี่ยังไม่ทันขึ้นแก๊งเลยเขาโทรมาขู่แล้วอ่ะ
ฮะ เล่นงานโทรขู่นะเฮ้ย
อะไรนะ
โดนโทรขู่เลยเหรอ
โทรขู่
ใช่ครับก็พอ ผมกลับมาเล่นช่วยเขาชิงบ้านให้ดัมมันเฮดอะครับแล้ว เขาก็แบบโทรมาว่าแบบ กลับมาแล้วเหรออะไรเงี้ยครับคนน้องที่ชื่อเปาโลครับ
รายชื่อไอ้ชื่อนี้คุ้น
ใครนะ
ชื่อนี้คุ้นชื่อนี้คุ้นชื่อนี้มันโผล่มาอีกแล้ว
ชื่อเปาโลครับ
ชื่อนี้โผล่มาอีกแล้ว
ผมก็เลยแบบ ต้องน่าต้องพึ่งอาศัยใบบุญไดมอนด์เฮดก่อนนะครับตอนนี้ยังขึ้น RF ไม่ได้
พึ่งใครพึ่งไดมอนด์เฮดด้วยนะ
ขึ้นตอนไหนอาจารย์
ยังไม่รู้เลยครับลุงเด่นน่าจะที่ประชุมกับเด็กไว้น่าจะสิ้นเดือนหน้าครับน่าจะขึ้น
เดือนหนึ่ง
ใช่ครับ หนึ่งให้เด็กมันฟาร์มพวก ของตีนาโนใหม่อะไรพวกนี้ก่อนครับกลัวว่ามาแล้วมัน ตามเขาเยอะครับลุงเด่น
ที่เป็นเอ็กมา2 เดือน
แล้วได้ของไอ้นี่ปะ support
ยังไม่ได้คุยเลยครับลุงยังไม่ได้คุยเลย คือผมว่าหนักใจเหมือนกันเพราะว่า ผมตอนเนี้ยผมพยายามหาคนเข้าสล็อตที่เมืองนู้นอยู่ด้วยไงเพราะไม่อยากให้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
แต่ทำสองที่เหรอ
ใช่ใช่ครับแต่เป็นคนละ gen ครับผมจะมาเล่นที่นี่เป็นหลักไงแต่ว่าที่โซโซโอ๊ย
อุ้ยไอ้เหี้ย อุ้ยเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้สัตว์
ฮัลโหล
เหี้ยอะไรอ่ะ
แจ้งแม่งเลยไอ้เหี้ยแม่งเลื้อนใส่กูสองรอบละ
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
ว่า เดี๋ยวใช่
ที่โซโซอะผม ไม่อยากให้ เขาเรียกว่าไม่อยากทิ้งเมืองไอเทลมันด้วยไงครับ
อือหือ
ก็เลยหาคนเข้าสล็อตที่เมืองนู้นด้วย ที่คิดไว้นะครับ แต่ไม่รู้จะหาได้ไหมเพราะ หายากเหมือนกัน
เอางี้ จ่ายอะเพิ่งหาคนเข้าแก๊งได้ปะไปถล่มสภาผมก่อนไหมเหมือนรอบที่แล้วผมเริ่มไม่ไหวอะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอาไว้เพื่อน
อุ้ย
เดี๋ยวก่อนเพื่อนก่อนจะพูด
จ่ายจะกลับไปถล่มสภากับผมไหมเอาไหม
เอาตอนนี้คุณบ๊อบเอาจริงไหมล่ะครับเอาจริงไหมล่ะ
ผมเริ่มจริงอ่ะนี่พูดจริง
เอาพูดจริงไป
ไอเด่นอธิบายให้ฟังดิอ่ะ
เฮ้ย
ไม่ได้
เฮ้ยไอ้
อธิบายอะไรวะ
อันนี้พี่
ก็เรื่องล่าสุดไอ้เหี้ย
ไอ้ไหมอธิบายดิ
บอกพี่เป็นน้องสาวพี่จริงไหม
คืออย่างนี้เหตุการณ์นี้พี่
นั่นแหละแกบอกว่าเป็น
ครั้งเมื่อนานมาแล้วอะครับมัน story ที่ผ่านมาเป็น story ที่ LK ตีกับ MKK อะรอบก่อนหน้าเนี้ย ก็คือเป็น story ที่เกิดจากว่า MLK อะไปยิงผิด ไปโดน MKK 1 เม็ด
เรื่องจริงเรื่องจริง
แล้ว MKK ก็ซื้อเรื่อง แล้วก็ไปที่สภาสรุปแล้วเรื่องเนี้ยได้เล่น ซื้อติด ยิงโดน1เม็ดนะ ก็ขอโทษขอโพยเหมือนกันนี่แหละ
ไปเล่นร้านสีชมพูไม่ได้ใช่ไหม
ยิงพลาด ส่วนรอบเนี้ยที่มีปัญหากับ MKK อ่ะที่ไปสภา มีปัญหากันตรงที่ว่า หลังจากที่เล่นลูปปูนอ่ะเวลาของลูปปูนในการเล่นอ่ะมันหมดลงแล้ว ซึ่ง MKK อ่ะ ยังตีต่อ ตั้งแต่ลูปปูนหมดนะ นับเวลา มาต่ออีก6วิก็คือโดนตี LK โดนตีไป4ที แต่ว่าไม่ได้เล่น เขาบอกว่าดูเป็นเหตุการณ์ที่ MKK ไม่ได้ตั้งใจไม่ได้เจตนา นั่นแหละประมาณนี้ครับ
ไอ้ก๊อฟเพื่อนเลิฟจ่าเลย
อ๋อก็คุณบ๊อบก็น่าจะต้องแบบเตรียมสติอะครับถ้าคำพูดใช้ด้วยไม่ได้ก็ต้องใช้กำลังครับเชื่อผม
พี่มาร์คเรียกอะไร
เฮ้ยน่าสนใจนะที่ถามว่าไงอะ ขึ้นแก๊งแล้วใส่แม่งเลยปะเอาปะ
อะไรนะถล่ม
ถล่มสภา EP 2อะ
แต่จ่าจะอยู่เอ็มไดมอนด์เฮดจริงๆเหรอครับ โนจ่า
ฮะ
จะอยู่ไดมอนด์เฮดจริงๆเหรอ
ก็อาศัยใบบุญเขาก่อนไงตอนนี้ให้น้องๆมันฟาร์มอยู่ไง
อยู่อ่ะแล้วมันเทก่อนแล้วมันเทก็นี่อยู่ น่าจะมา
ช่วยบอลหน่อยช่วยบอลหน่อย
ช่วยบอลหน่อย
แล้วจะตีจริงไหมครับสภาตีจริงไหม
จ่ายอยากไหมล่ะ
ผมใส่สุดนะไม่ได้ไปตีหรอบอลมันจะด่าผมว่าดิบอลน่ะ
พี่บ๊อบให้จ่าเป็นประธานไหมครับพ่อป่ารอบนี้
คือเอาบ้าจ่า
ผมลั่นเลยนะถ้างั้นน่ะ
จ่าจำความแค้นวันนั้นได้ไหมล่ะ
ผมว่าจำได้หมดแหละผมว่ามันยังอยู่ใน
น้ำมันตาใส่ไฟ
CPU ของผม
กูสุมไฟก่อน
ไม่เคยลบมันออกไปใช่ไหมไม่เคยเคลียร์ถังขยะใช่ปะ
ไม่เคยครับ
ถ้าเรื่องถ้าเราชวนบอสไปกระทืบสภาว่าจะไปปะ
ใส่ไหมอยู่ไหมตอนนี้สภาอยู่ครับอยู่
น่าจะไม่ไปนะผมเดา
ผมก็โดนสภาห่อ
แสดงว่า
อยู่ในสภาเนี่ย
ไม่ทันเขายุคนี้เลย
ใช่หรอเขาเปลี่ยนไปแล้วหรอ
ครับครับป๊า มีนิดนึงปะมีนิดนึงอ๋อโอเค เป็นดีก็เป็น เอางี้เดี๋ยวพรุ่งนี้จ่ามาปะพรุ่งนี้
พรุ่งนี้มาครับ
จะให้มาคุยกับบอลชักนมอ่ะ
ใครยิงอ่ะ
ได้ครับได้
โอเคครับจ่าพรุ่งนี้ประมาณ3 ทุ่มปะ
ได้ครับ
จะให้ไอ้นี่ติดต่อไป ไอ้สามแหม
ได้ครับ
ได้ครับติดต่อผ่านผมก็ได้ครับ
ไอ้ไหม
ครับพี่
มีตังค์ปะ
ก่อนใครเพื่อน
มาดีมาดีมีตังค์เปล่ามีตังค์เปล่ามาแจกกูก่อน
ฮะ
มีตังค์ปะ
ไม่มี
อันนี้คืออะไรวะเขาจะไปกระทืบจริงจังปะเนี่ยกระซิบนะ
จริง
แล้ว ให้กูไปอยู่โอเคหรอ
จริง
กูลั่นได้นะไม่โดนใบใช่ไหมไอ้เหี้ยถ้าเกิดกระทืบอีกอะ ไม่ใช่กระทืบอีกกูโดนใบนะ
ไม่รู้เราคุยกับบอสพวกเนี้ย
บอสมึงไม่เอาหรอกไปไล่เหี้ยกูไปหาที่นาโนใหม่ก่อน
เฮ้ยแต่พวกนี้เดี๋ยวพวกนี้ได้มาคุยกับบอสชักอีกคนหนึ่ง วันนี้คุยกับพี่บ๊อบไปละ พรุ่งนี้มีงานพรุ่งนี้มีงานอีก
โอเคเดี๋ยวนะ
นี้3 ทุ่ม
สวยพี่
มึงไงมึงไง
ผมคุยเองนี่เนี่ย
มึงเตรียมไว้เลยนะ มึงเตรียมไว้เลยแบบว่า ถ้าเขาตอบนี่มามึงจะแก้เขายังไงคำพูดไหนอะไรเงี้ย เตรียมไว้เลยนะ
เตรียมไว้เลยแดกโชว์
แต่ถ้าแก้ไม่ได้ก็ต้องคุยด้วยมีดแล้วแหละ ผมรู้พี่บ๊อบอยากให้ผมทำอย่างนี้
จริงกูสงสารมึงจริงไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยทำไมเป็นมึงมึงโดนอ่ะ ไม่เขาไม่เห็นอันนี้เลย
ไม่ได้โดนมันนะโดนเพื่อนด่า
เอามึงลองคิดดูดิมันคงนั่งขำคิกคักอ่ะ ไอ้เหี้ยนี่โง่ยิงกูเป็นไงโดนกูซื้อเรื่องติดเลย
มันตอนในไฟมันด่าผมด้วยไอ้
ใช่วะ เหี้ย
เฮียรอบสองแล้วมั้งเนี่ยรอบแรกตาย
ไอ้เกมพวกนี้เตรียมไว้นะเตรียมคำพูดไว้นะใช่ไหม
ขอไปกับทนาย
เพื่อนเราไอ้แก๊งเราแกล้งผู้หญิงร้องไห้ทางซ้ายมือ ผู้หญิงร้องไห้ทางซ้ายมือเพื่อนเราแกล้งดูดิ
ใช่เหรอเฮ้ยใช่เหรอวะ
แล้ว เขาร้องไห้จริงใครไปไอ้ม้ามึงไปทำอย่างนี้กับเขาโอเคนะ
นั่น
ไอ้มาไปทำเขาร้องไห้ครับลุง
เออพี่บ๊อบครับไอ้แก๊งเราทำผู้หญิงร้องไห้ครับ
พี่บ๊อบครับไอ้มาทำผู้หญิงร้องไห้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแก๊งแก๊งเราหล่อ
ไปพี่มาร์คโอ้ทำเกินไปโอ้พี่มาร์คโอ้
หน้าตาดีไม่เป็นไรปกติ
โอ้ยเหี้ยวุ่นวายชิบหาย
หนูขอโทษด้วยครับ หนูรีบขับรถไปที่ทำการแอดมิน
ไอ้มาร์คเขาร้องไห้ไอ้มาร์คมึงเหี้ยเกิน
เอางี้ขอเบอร์ได้ไหมครับเอางี้พอแค่นั้นเลย
ไอ้กิมเขา
เฮ้ย
ไปกิม
เขาเศร้าอยู่
ก็นี่ไงก็พร้อมเนี่ย
ทุเรศเป็นมีแฟนละทุเรศอีกมึงมาปะ
ไม่อย่างที่บอกครับไม่มีอะไรครับพูดเล่นเฉย
ทุเรศ
หนูขอโทษจริงๆครับ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรครับอย่าร้องไห้เลยครับ เล่นเกมให้สนุกนะครับ
LK ไม่ยูไฟว่ะไอ้เหี้ยเอ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เมียตัวเองก็ยืนตรงเนี้ยไอ้ทุเรศ
มันก็จนกระทั่งแอดมินเรียกหนูนี่แหละ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรพูดเล่น
ฮัลโหลเบบีชุบเราหน่อยได้เปล่า
เติมไฟโอเคเติมไฟ
เฮ้ยลูกไอ้เบิ้มนี่หว่า
เบบีชุบเราได้ไหมเดี๋ยวรอให้อภัย
ไม่ใช่ครับ ลูกป้าซิลเวอร์
มึงสี่
ไม่ใช่
เอ๊ะลูกใครนะ
ป้าซิลเวอร์ครับ
โอ้โหที่อยู่ดัมเฮดป่ะ
ไอ้มาร์คปล่อยเขาไปได้เลี้ยงยื้อเขาทำไมเพื่อน
พ่อคนได้ไงวะ
กูไม่ได้ยื้อกูไม่ได้อะไร
เฮ้ย
ไม่เป็นไร
ไม่ปั่นเล่นมันปั่นเล่นไอ้มามันปั่นเล่น
เออมึงไหน เหรอ
airdrop นะเพื่อน airdrop นะเพื่อน